สวัสดีค่ะเพื่อนๆ EP 3 มาแล้วนะคะ ตอนนี้ James ก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านสีเพชรอยู่นะคะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ เดี๋ยว James จะพาเพื่อนๆไปร้านโจ๊กเจ๊เอ็งกันนะคะ เดี๋ยวเราไปร้านกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ James ก็ใกล้จะถึงร้านโจ๊กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านแกนะคะว่า มีอะไรให้เราน่าทานบ้างนะคะ ช่วงเช้านี้นะคะ ร้านโจ๊ก เจ๊เองนะคะ แกจะยุ่งมากเลยค่ะเพื่อนๆ James อาจจะไม่ได้สัมภาษณ์อะไรแกมากมายนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่า
พี่เอาโจ๊กหมูกระตับ
มีอะไรที่น่าทานบ้างนะคะ
ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เจ๊เองเป็นคนใจดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆผ่านมามีเวลาหรือเข้ามาที่นี่นะคะ ก็แวะมาอุดหนุนแกได้นะคะเพื่อนๆ
ตอน57จำได้แค่นี้ก่อน ปรับขึ้นราคา3 บาท ก็เลยขึ้นราคา ขึ้นเฉพาะค่าไข่อย่างเดียวอย่างอื่นขายปกติ อะไรจ๊ะ
แบบไทย
ไม่เป็นไรขายเยอะ ไม่หวง
<laughs>
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าร้านของ โจ๊กเจ๊เองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ร้านข้างๆเจ๊เองนะคะ ก็จะมีร้านขายปลาท่องโกนะคะเพื่อนๆ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว James จะเลยไปซื้อปลาท่องโกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะก็มีขายน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะเพื่อนๆ
อุ้ยขอโทษ <laughs> มองไม่เห็น พี่เอาปลาตั้งโก2 ตัวแล้วก็ ซาลาเปาตัวหนึ่ง เอาไปลง YouTube ค่ะเดี๋ยวไปโฆษณาให้นะคะ ค่ะ
โอเคนะคะเพื่อนๆ ยังไงนะคะ James ฝากร้านโจ๊กแล้วก็ปลาท่องโกนะคะ หมู่บ้านสีเพชรกลางซอยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกัน
<laughs>
EP 4 นะคะเพื่อนๆ ครั้งนี้ James ไปก่อนนะคะ ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ James ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ